แม่พาหนูเข้าช็อปหลุยส์วิตตองหน่อยแม่ชาแนลไหม
เปาจะไปไหน
แม่เขาชาแนลไหม
มีที่นี่มีทุกอย่างเลยนะ
มีทุกอย่าง
แต่ว่าเราจะมีเงินซื้อไหม
ยกเว้นอย่างเดียวไม่มีเงินซื้อค่ะ แต่ถ้าขอพรได้ตามที่หวังก็คือจะเอาเงินตรงนั้นมาซื้อช้อปปิ้ง <laughs> พูดเล่นนะฮะ เสียเบื้องบ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง อันนู้นช็อปคาเทีย บูการี คาเทียบูการี แล้วก็อันนี้ชาแนลครับช็อปชาแนลใหญ่มาก อันนี้หลุยส์วิตตอง หลุยส์วิตตอง นะครับเฟนดีโห แบบมันมีแต่ของ counter brand ทั้งนั้นเลยทุกคน มีแต่ของแบรนด์เนม อันนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย เข้าข้างหน้า โอเอ ไป เราไปของเราเถอะ เราไม่รอใคร
ป้าไปเราไปดูของเราป้า
มา ไปดูของเราเรามามีหน้าเหรอช็อปใหญ่อะเขาจำกัดคนเข้า เดี๋ยว ทุกสิ่งทุกอย่างมันอ้อมแอมถ่าแป๊บนึงเด้อ ทุกคน มันแบบละลานตามาก ปามาเดียวไปของเขาเนี่ยเหรอเขา ไอ้เข็มไปบ่
แม่อะไรอ่ะ
เขาบอกกับเพื่อนบ่ได้ดอกไม่แต่แบบ เนี่ยมันมีแต่ของช็อปหมดเลยแม่ดีองดีออ
แล้วก็อยู่ข้างนอกไปแต่ข้างนอกมันร้อนนะ
ไม่เป็นไรเราก็ขึ้นไปดูไงเรา
ไปก็เดินขึ้นไปดูกันนี่
ไม่มีตังค์เราก็ดูเฉยๆก็ได้ แม่มีแบบสำเพ็งบ้านเราไหม
นี่ใกล้ๆโรงแรมเราไง
เรา
แต่ว่าแถวๆโรงแรมเราหน้าก็น่าช็อปนะ
อันนี้เขาบอกว่าเราช้อปปิ้งแต่ว่าเราไม่มีตังค์ช็อปหรอกค่ะ โอ้โห ดีออ อือหือ อันนี้หลุยส์วิตตอง แม่พนักงานหลุยส์วิตตองคือดีมาก
อะไรนะ
พนักงานหลุย อ้า อือหือแบบเออของชอบเลยนะออมแอม อือหือ มีวาสนาเลยไปเขาไปได้ที่ขอบแบบประกาศยอดยางไกล ยางไกลซื่อๆก็ดี ย่างกายซื่อๆกะ ดีใจและล่ะ เนาะ ก็กล้าเข้าไปดอก แม่ มีร้านไหนที่เราซื้อได้บ้างเนี่ย มีอยู่เหรอ ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> ดูราคาแล้ว แม่เราซื้อ Cartier ได้ไหม ตอนนี้คาที่ไปก่อน Tiffany and Co โห คุณอะ
ตอนนี้ชาร์จที่ไปก่อน
เออ ครับพี่น้องไม่มีแต่ของแบรนด์อ่ะมัน
มีแต่ของแบรนด์
ขอดูเฉยๆแล้วกันมันเราจับไม่ได้หรอก เดี๋ยววันหนึ่งฉันจะมาจับพวกเธอ ให้หมดเลย ฉันจะ Burberry Loewe สักวันหนึ่งเราจะมาจับสิ่งพวกนี้นะครับด้วยมือของเราเอง ชอบนะฮะทุกคน จีวอนชี่ จีวองชี่ วิทะเล วิวทะเล อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ยังว่าของแบรนด์เนมเนาะพี่น้องเนาะ สอบโค้ดมีไหมแบบที่แบบเราดูได้อ่ะ น่าจะดูโค้ดหาโค้ดดีกว่า D&G แม่ได้กินก็รู้สึกสดชื่นแล้ว D&G เขาฉีด โอ้ยกุชชี่ แบรนด์โปรดของฉันเลยเด้อ กุชชี่ ใช่ บอกแกหน่อยว่าอยู่ชั้น2
ข้างไหน ข้างล่างไปเราโอเคครับวะ
ข้างหน้าฟินดิ มันอยู่ตรงที่เรามาแหละ
เราก็เดินดูมันจะมีของถูกของโซนถูก
ก็ซื้ออยู่ไทยกับมีบ่จังซี่แหม
ไม่ไทยบางมันไม่บางทีมันไม่มีของนะ บางทีอ่ะ
หมดแล้ว
มันมีช็อปด้วยกันแต่ว่าบางที่ของอาจจะไม่มีอาจจะมีเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ของมันจะมีเยอะกว่า
Tory Burch
แล้วก็อาจจะถูกกว่าไทยไทยเข้าใจปะที่นี่มันถูกกว่าไทยอยู่แล้ว
Tory Burch แบรนด์ชอบเหมือนกันแล้วเนี่ยโอ้โหซูชิเป็น brand ambassador Michael แม่ Michael Kors เนี่ยอันนี้ราคาอันนี้ราคาทั่วไปปกติได้ Michael Kors MK
ที่เขาได้ตามหาบู้อ่ะ
ไม่มีบูหรอกค่ะที่เนี่ยน่ะ
อีที่บอกเคยพาลูกทัวร์ Pop Mart
ถ้าบูจะเอาอยู่นะอยากได้บู
ข้างบน
จะได้บูบี้อยู่นะ ไปข้างบนไปดูข้างบนกัน ย่างเล่นหมายศาสตร์ไปพี่น้อง ให้คนให้ใหญ่คนตั๋วเขาได้ ปกติถ้ามาเองก็ไม่มาเดินหรอกตรงเนี้ย ฮะ มันเยอะห้องน้ำสิลูก
ไปเข้า
ไอ้เต้า
ไปเข้าไปชอบมีตังค์ในบาทพอดี
มีตังค์อยู่100 เหรียญ ที่รัก <laughs> สุดแล้วนะเนี่ย ชั้นสุดท้ายแล้วนะ
ใช่
ใช่
มีวัดสันไหม
<laughs> อะไรนะแม่
วัดสัน
อุ้ยทอมฟอร์ด แม่พาซื้อลิปสักแท่งหน่อย โยหมา เฮ้ยบอกคันนี้นะ
อยู่นี่มันจะมีแบบไอ้นี่นะมั้ย
ตรงไปอีกตรงไปอีกสิ
อยู่นี่มันจะมีชูอินมูระนะ
มีอะไรนะ
ชู
ชูอะไร
อินมูระ มันเป็นเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ของชูไง
คืออะไรอ่ะ ล้างมือเหรอเครื่องสำอาง
มันเป็น
แม่เจอวัดสันยัง
แม่ไม่เป็นผลิตภัณฑ์ของชูไงก็เหมือนพวกแบรนด์แป้งแม็กแป้ง MTI แป้งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ Hermes
แต่ของที่ไทยมันจะมีแค่ อยู
อยู่ที่นี่ไม่มีนะครับช็อปอะไรอะไรอ่ะที่แบบอยู่บ้านเราอ่ะไม่มีเลย
่ อยู่นี่มีหมด
อยู่นี่มีแบบอยู่แต่แบรนด์ชั้นนำอ่ะ แม่กระเป๋าลากเหลือใบเท่าไหร่สวยจังไปดูซิ
อ๋อพันกว่าเหรียญ
แม่เราซื้อได้อยู่นะเรามีเงินพัน
นี่ไง มันมีบุ๊กไหม
มาดูมาดูเผื่อมี
มีน้อง
ทำดิ แต่ว่าของเล่นมีนะ เยอะกล่องอันนั้นอ่ะ กล่องสุ่ม ของขายบ้านเพิ่น
อันนี้มาดูอะไรคะ
มาดูลาบูบู
อยากไปนั่งร้านกาแฟ
ไป บ่มีดอกร้านกาแฟหาท่านเห็นอยู่
อ๋อเป็นอย่างนี้
นี่ไงของเล่นอยู่ในดิสนีย์แลนด์วันนั้นอ่ะอันเนี้ย
เราต้องไปเท่าไหร่
เออ ครูเอเต้า โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ